ภูผาปล่อยแชทจีบ มิ้นต์ ชาลิดา ทำแม่แอฟคอมเมนต์ทันที เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เสิร์ฟโมเมนต์หวานๆให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆสำหรับภูผาเตชะณรงค์และมิ้นต์ ชาลิดา โดยล่าสุดหนุ่มภูผานั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพแชทวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันสิบเอ็ด ที่หนุ่มภูผานั้นทักไปหาสาวมิ้นต์เอง ถามว่าทำอะไรอยู่ และขอพินบีบีไว้คุยกัน พร้อมภาพในวันหวานสุดสวีทกับแคปชั่นระบุว่า จุดเกิดเหตุ พร้อมใส่แฮชแท็กผมถนัดแบบนี้ งานนี้ก็ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับต่างฮือฮา คอมเมนต์ชมความน่ารักมุ้งมิ้งสุดน่ารัก อาทิ อุ๊ย น่ารักจัง โอเคสรุปพี่ผาจีบก่อน วัยรุ่นบีบี ขอพินครับ เป็นต้น ในขณะที่ทางด้านแอปทักษอรนั้นก็ยังคอมเมนต์แซวบอกว่าคุ้นๆเหมือนเคยเห็นนะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่รักกันอย่างยาวนานมาราธอนมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่นี้ยังไงรอวันวิวาห์นะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ